สวัสดีครับ trainervic นะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆ ลับเฉพาะเลยนะครับ มาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคย ในหัวข้อที่ชื่อว่า รหัสร้อนใช้ตอนอยากนะครับ รหัสลับ รหัสร้อนเนี่ยนะฮะ มันคือวิธีการที่คุณจะใช้อวัจนภาษาหรือภาษาภาษากายเนี่ยนะฮะ หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า body language นะครับ ในการที่คุณจะถ่ายทอด หรือจะบอกสื่อสารให้กับผู้ชายของคุณ หรือคนที่คุณรักว่าคุณกำลังมีอารมณ์และ คุณกำลัง want และ I want you และฉันต้องการเธอและ ฉันอยากจะทำการบ้านกับเธอแล้วเนี่ย บางคนเขินอาย บางคนไม่กล้าพูดผู้หญิงเนี่ยเป็นเยอะ โดยเฉพาะสาวไทยนะฮะ สาวไทยโดยเฉพาะรุ่นใหญ่เนี่ยนะครับ เป็นกันเยอะแบบเวลามีอารมณ์หรืออยากทำการบ้านแล้วไม่กล้าบอกแฟนตรงๆ หรือคิดค้นวิธีไม่ได้ ถามผมมาทุกวันเลย อยากทำการบ้านจะบอกแฟนยังไงดีคะโค้ช อยากทำการบ้านจะบอกสามียังไงดีคะโค้ช วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีนะครับ เป็นอวัจนภาษาหรือเป็น body language ที่คุณสามารถสื่อสารให้เขาได้ อ่ะมาดูเลยข้อหนึ่งง่ายๆ ข้อหนึ่งผมใช้ชื่อว่า รหัสในการลูบคลำหรือสัมผัสนะครับ อันนี้ผมเคยโดนใช้บ่อยๆ แล้วหลายๆอย่างเลยที่ผมชอบนะฮะ มีคนนึงเขาใช้วิธีนี้ตลอดเวลาเขาอยากทำการบ้านกับผมเนี่ย ปกติเขาจะไม่ทำ เขาจะทำเฉพาะวันที่เขามีอารมณ์เท่านั้น คือสมมุติถ้าผมยืนอยู่หรือทำอะไรอยู่เนี่ย เขาจะเดินมาถึงเขาจะบีบก้นปุ้ม feel มันจะเหมือนเวลาผู้ชายไปบีบก้นผู้หญิงนะฮะ แต่อันนี้เป็นผู้หญิงบีบก้นผู้ชาย ทุกครั้งเลยถ้าถ้าสมมุติผมโดน แฟนคนเนี้ยแฟนเก่าคนเนี้ยนะฮะ บีบปุ๊บปุ๊บตรงก้นเนี่ยผมจะรู้แล้วไอ้นี่มาบีบเรามาแกล้งเล่นแตะอ่างเราเนี่ย วอนและวอนและนะ อย่างนั้นคืนนั้นต้องจัดหน่อยนึงนะฮะ อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆ อีกอันหนึ่งที่ที่ผู้หญิงใช้บ่อยๆนะครับ อย่างเวลาขับรถไปด้วยกันนั่งรถไปด้วยกันเนี่ยแล้วมันลูบต้นขานะฮะ มือนึงก็ทำเป็นเล่นโทรศัพท์อีกมือนึงก็ลูบต้นขาเราอยู่นั่นน่ะลูบต้นขาผู้ชายลูบอยู่นั่นน่ะ ลูบไปลูบมาเข้าเกียร์ นะฮะไอ้วิธีการลูบต้นขาเนี่ยเวลานั่งดูทีวีด้วยกันดูหนังอยู่ด้วยกันหรือขับรถไปด้วยกันเนี่ยแล้วเวลาผู้หญิงไปลูบต้นขาผู้ชายอ่ะเหมือนแบบเพลินๆอย่างเงี้ยมันเป็นการส่งสายนะฮะมันเป็นการส่งสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ผู้ชายรู้ตัวว่าเฮ้ยคุณวอนในเรื่องนั้นนะคุณอยากทำการบ้านหรือคุณพยายามจะปลุกอารมณ์นะและจริงเลยนะเพราะบริเวณต้นขาของผู้ชายเนี่ยทั้งสองข้างเลยนะครับทั้งด้านในหรือด้านนอกเนี่ยมันไวต่อสัมผัสนะครับมันเป็นเป็นผิวหนังที่แบบไม่รู้ยังไงอ่ะพอโดนมือผู้หญิงเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้น้องเคตื่นเต้นตื่นตัวและคึกคักขึ้นทันทีนะฮะดังนั้นถ้าคุณอยากจะปลุกอารมณ์เขาเนี่ยบางทีคุยคุยกันอยู่หรือคุณแกล้งเนียนๆก็ได้ทำเป็นมือนึงเล่นมือถืออีกมือนึงไปลูบขาลูบขาลูบลึกลูบลึกลูบลึกเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยผู้ชายเขาจะถ้าเขาไม่ได้ซื่อบื้อเกินไปหรือเขาไม่ได้แบบว่าสังกตายหมดอารมณ์ทางเพศแต่คุณนะเขาจะรู้เลยว่าเฮ้ยคุณมาปลุกละคุณมาเขี่ยๆให้เขาตื่นละนะฮะอ่ะข้อแรกบีบก้นใช่ไหมข้อที่สองลูบต้นขาอันอีกอันนึงอันที่สามที่แบบอันนี้ผมแพ้มากแล้วผมมักจะสอนสาวๆบ่อยๆใครที่แบบดูไลฟ์ผมมาตลอดหรือติดตามผมมาจะตลอดจะรู้เลยว่า ผมจะแพ้เวลาใครมากระซิบหรือมาจุกจิกตรงแถวแถวหูเนี่ยนะครับเช่นเดียวกันผมเชื่อเลยนะว่าผู้ชายหลายๆคนผู้หญิงเองก็เหมือนกันเวลาถูกถูกกระตุ้นบริเวณใบหูเนี่ยอย่างเช่นกระซิบกระซิบแล้วเอาริมฝีปากไปโดนหูอะนะฮะหรือบางทีมันเคี้ยวอะเราเราเล่นกันอยู่เราฟัดกันอยู่เราหยอกล้อกันอยู่แล้วคุณไปไปงับไปดูดไปกัดหรือไปเม้มใช้ริมฝีปากเม้มเม้มเบาๆบริเวณหูอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะทำให้ฝ่ายที่เซนซิทีฟบริเวณเนี้ยเขาจะเกิดอารมณ์นะครับเช่นเดียวกันถ้าคุณไปกระซิบหรือไปพูดแล้วลมหายใจเป่ารถบริเวณซอกคอแถวๆเนี้ยนะฮะมันก็จะเป็นการปลุกอารมณ์อย่างหนึ่งนะฮะยกตัวอย่างผู้ชายนั่งทำงานที่แล็ปท็อปอยู่นะครับแล้วคุณก็อยากจะ ให้เขารู้ว่าคุณเนี่ยมีความรู้สึกพิเศษละนะฮะคุณอาจจะอ้อมไปข้างหลังนะฮะไปบีบบ่าเขาก่อน คุณวันนี้เหนื่อยไหมหูอยู่บ้านยังทำงานอีกพักได้แล้วอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวไปเทน้ำผลไม้ให้ไหมปอกแอปเปิลให้กินไหมแต่คำพูดที่พูดเหล่านี้แทนที่คุณจะบีบนวดไปแล้วพูดไปเนี่ยคุณเลื่อนริมฝีปากคุณอะก้มลงไปหาเขาแล้วก็กระซิบอยู่บริเวณซอกคอเนี่ยบริเวณซอกคอบริเวณใบหูเหนื่อยไหมคะหิวไหมคะ พักก่อนไหมเดี๋ยวนวดให้หรืออะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะเป็นวิธีการที่เราส่งสัญญาณให้เขารู้ว่าเออ เราต้องการละเราต้องการความตื่นเต้นละหรือเราต้องการจะสร้างสถานการณ์ไปสู่การมีบทรักแล้วนะครับวิธีเหล่านี้นะฮะนำไปใช้ได้มันแก้เขินได้แล้วเวลาคุณทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆอย่างเช่นที่ผมบอกอะจับก้นเขาบ่อยๆหรือลูบขาเขาบ่อยๆอย่างเงี้ยเขาจะรู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นการส่งสัญญาณนะฮะคนเราอยู่กันไปนานๆเนี่ยทำอะไรที่เป็นการส่งสัญญาณซ้ำๆเนี่ยเราจะรู้กันแล้วกันอะถ้าโดนบีบก้นแปลว่าอยากทำการบ้านถ้าโดนลูบขาแปลว่าปลุกอารมณ์อย่างเงี้ยนะฮะหรือถ้ามากระซิบข้างหูมาเม้มมาแทะติ่งหูเนี่ยแปลว่าอยากและวอนแล้วนะครับมันเป็นสัญลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นโดยเฉพาะคู่เราคุณอาจจะไม่ได้ทำเหมือนที่ผมบอกไปสามข้อนี้ก็ได้คุณอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่มันแบบเฮ้ยเจ๋งกว่านี้เท่กว่านี้ก็ได้นะครับคุณก็สามารถใช้สิ่งเหล่านี้ไปกระตุ้นไปบอกหรือไปแสดงออกให้เขารู้ได้นะครับมันเป็นหนึ่งในกลวิธีที่ผู้หญิงเนี่ยจะใช้อ้อนผู้ชายได้นะครับถ้าใครอยากเรียนรู้เทคนิคต่างๆในการอ้อนไม่ใช่เฉพาะเรื่องบนเตียงอย่างเดียวนะเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการขอของเรื่องอยากให้เขารักอยากให้เขาหลงเนี่ยผมมีสอนแบบละเอียดเลยนะครับในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า On Advance นะครับคอร์สนี้หูตอนนี้ฮอตมากนะครับสาวๆมาเรียนหลายคนละนะฮะ บอกเลยว่าคอร์สเนี่ยผมจะบรรจุวิธีการที่จะทำให้คุณเนี่ยเรียกร้องความสนใจอ้อนผู้ชายทำให้เขาสนใจทำให้เขารักและเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณทั้งในด้านชีวิตประจำวันและในเรื่องบนเตียงที่แบบอัดแน่นสาระความรู้ที่ผู้หญิงจะนำไปพัฒนาตัวเองบริหารเสน่ห์ให้ตัวเองได้ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอด trainervic นะครับหรือถ้าใครอยากสอบถามเพื่อนผู้หญิงด้วยกันผมมีกลุ่มสนทนาเฉพาะผู้หญิงเป็นกลุ่มปิดนะครับชื่อ Secret Room Plus คุณสามารถสมัครเข้ากลุ่มนั้นก็ได้เสียค่าสมัครเล็กน้อยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์หรือว่าเข้ากลุ่มลับสาวๆสนทนานะฮะทักมาได้ที่ ไลน์ เดียวกัน ไลน์ แอด trainervic วันนี้ฝากไว้เท่านี้หวังว่าสาวๆของผมจะได้ประโยชน์ไปปรับใช้ในการบริหารเสน่ห์กับคู่รักของคุณได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วเจอกันครับ